สภาพการอากาศด้วยอะไรด้วยสถานการณ์มันมากน้อยเพียงใดแล้วไปจะเป็นภาระเขาหรือเปล่าไปก็ไม่อยากเป็นภาระกับใครทั้งสิ้น
มันไม่ได้มาช่วยเราก็เป็นข้ออ้างมันมาหาเสียงมันจะลงสสอีกมันจะลงเลือกตั้งเป็นนายกอีก
ที่ผ่านมาก็รู้ว่าหลายคนก็ให้กำลังใจผมอยู่แล้วนะขอบคุณมากๆเลยอย่าเป็นภาระเลยแล้วกันถ้าตราบใดที่ผมยังทำหน้าที่อยู่ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
ตอนนี้ข้าวของแพงขึ้นไปมันกี่เปอร์เซ็นต์มันบีบเราขนาดไหนจนทุกวันนี้ประชาชนจะอยู่แล้ว
ขอแต่ ขอเข้าหน่อยครับ
ผมวรพจน์ครับเป็นเสื้อแดงครับเสื้อแดงขอนแก่นครับเรียกร้องคือประยุทธ์ต้องลาออกประยุทธ์ต้องออกไปเพราะไม่มีความชอบธรรมที่จะเป็นนายกต่อแล้วเขาหมดความชอบธรรมแล้วแล้วจะอยู่ไปทำไม8 ปีที่ผ่านมาก็ทำบ้านเมืองหมดแล้วแล้วจะเป็นไปทำไมชาวเมืองเขาบ้านชาวเมืองเขาไม่พอใจหรอกแต่เขาไม่สามารถจะออกมาได้การออกมาแต่ละทีมันก็มีค่าใช้จ่ายเขาก็ไม่สะดวกที่จะออกมาเพราะเขาต้องดิ้นทำมาหากินเพราะว่าทุกวันนี้มันใช้เศรษฐกิจบีบประชาชนบีบจนกระดิกไม่ได้บีบจนจะ ตั้งหากินก็ไม่ได้จะไปทำกิจกรรมก็ไปไม่ได้กลัวลูกกลัวเต้าไม่มีจะกินนี่แหละคือสิ่งที่เขาทำไว้ ค่าไฟทุกวันนี้ค่า FT มันไปเกือบ 100% แล้วเดือดร้อนกันไหมอย่าว่าจะประชาชนข้าราชการก็เดือดร้อนเจอค่า FT เข้าไปเกือบ 100% เนี่ยรู้สำนึกกันสักคนหรือเปล่าไปยืนกันทั้งหมดเนี่ยผมถามเลยเดี๋ยวรู้สำนึกกันไหมที่มันทำทุกวันนี้มันไม่ได้มาช่วยแต่มันเป็นข้ออ้างมันมาหาเสียงมันจะลงสสอีกมันจะลงเลือกตั้งเป็นนายกอีก
มั่นในพวกเรานะได้ไหมเรารักสามัคคีกันร่วมมือกันเชื่อฟัง คำแนะนำเชื่อฟังการดับเดี๋ยวมันก็คลี่คลายนะจ๊ะเดี๋ยวเดือดร้อนต่างรัฐบาลดูแลโอเคไหม นะจ๊ะ รักทุกคน
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านกินเงินเดือนถึงสิ้นเดือนมาท่านก็รับเงินเดือน ท่านก็ไม่เดือดร้อน ตอนนี้ข้าวของแพงขึ้นไปเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ กระเป๋าในกระเป๋าของท่าน มันบีบเราขนาดไหน จนทุกวันนี้ประชาชนจะตายห่าอยู่แล้วมันไม่มีแผนพัฒนาประเทศเลยนี่ในแผนทำลายประเทศ
เอาออกนะอย่าบ้า
ตำรวจเนี่ยจะยืนกันเต็มๆเนี่ยช่วยกันปราบหน่อยยาบ้าน่ะ
แดกภาษีกูแล้วมากันชิบหายกัน มาเฝ้า
ไปไม่ได้
มองความ
นะครับ